รีวิวค่าพลัง Bebeto ทาอัพตันรวม booster แล้วนะครับที่104แต่ว่าเราสามารถทำตัน 105 ได้นะครับถ้าใช้ position boost เนี่ยเล่นริมเส้นซ้ายขวาแล้วก็ AMF ได้ค่าพลังที่จุดเด่นจะเป็นในเรื่องของความเร็ว speed ต้นทำเกมรุกแล้วก็ balance นะครับจบสกอร์ดีปั่นโค้งดีนะครับเลี้ยงบอลครองบอลก็ดีนะเสียดายนะอีกแค่แต้ม 2 แต้ม 3 ด้ามมันจะเป็นระดับ 90 นะจ่ายบอลภาพรวมก็กลางๆนะไม่ได้ดีมากแต่จุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคเลยคือในเรื่องของความแข็งแกร่งครับโอ้โห 69 นะครับมันน้อยไปหน่อยนะผมว่าจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าร่างเก่าเนี่ยมีเพียงแค่การจ่ายบอลที่ดีกว่าส่วนนอกนั้นเนี่ยโหแพ้ร่างใหม่หมดนะครับซึ่งร่างใหม่นะครับมันโอ้โห boost จากร่างเดิมเยอะมากๆนะไม่แปลกเลยที่ไส้ในมันจะดีกว่ากันเยอะนะผมขอลองเปรียบเทียบกับกองหน้าเพื่อนร่วมชาติอย่างโรมาริโอนะครับโรมาริโอทำเกมรุกดีกว่าเลี้ยงบอลครองบอลระดับเดียวกันเลยนะจ่ายบอล Bebeto ดีกว่าจบสกอร์โรมาริโอคมกว่านิดนึงครับแต่ว่าตั้งแต่ปั่นโค้ง Bebeto ดีกว่า Bebeto เกมรับดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นสภาพร่างกายโรมาริโอจะดีกว่านะโดยภาพรวมแล้วค่อนข้างคู่คี่สูสีกันนะแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงนะจะเอาแค่ค่าพลังนะไม่เกี่ยวกับความสามารถอะไรอย่างงี้นะครับก็โรมาริโอดูดีกว่านิดนึงนับน้อยนึงเนาะ สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของ Bebeto นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 105เนี่ยแค่กับตัน 105เนี่ยมี booster อยู่ 2 ตัวนะก็จะเป็น boost Fantastic นะครับหรือไม่ก็จะเป็น boost Striker นะถ้าเกิดเราใช้ boost Striker เนี่ยลงทีมนะใช้กับพวก boost โค้ช2 boost ทุกคนนะไม่ว่าจะใครเนี่ยก็จะ 105 เรียบร้อยนะ auto ก็ 105 แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบไงเนี่ยดูโหเลี้ยงบอลครองบอลมันต้องแต่หลัก 90 แล้วนะผมไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นจะปรับนะลด shooting ลงนะ passing 1แต้มเนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ dexterity ผมว่าลดได้นะเนี่ยมันไม่ได้กระเทือนเท่าไหร่นะลดลงเหลือ 11 เนาะเอาแต้มนะไปเพิ่มใน King Power ด้วยนะครับนี่นะทำให้ King Power แต่หลัก 90 นะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเพิ่ม Dribbling ไปเลย แบบนี้นะครับโอ้โหค่าพลังที่แต่หลัก 90 มีเยอะมากๆนะครับส่วนว่าใครที่โอเคแล้วผมว่าก็ใช้ได้เลย แต่ใครที่ยังติดอยู่นะครับบางคนติดอย่างผมติดนะในเรื่องของอากาศยานที่แบบ ผมไม่ค่อยชอบความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นแล้วผมจะปรับ shooting ออกไปนะครับแล้วก็ไปเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมาแบบนี้ โอ้โห สวยนะจัม80 แข็งแกร่ง 70 นะครับแบบนี้ก็สวยแล้วก็เล่นจริงผมชอบแบบนี้นะครับใครที่ไปเปิดผมแนะนำเลย Bebeto นี่คือตัวที่ดีที่สุดในแพ็คแล้วนะครับเป็นตัวที่ แทบไม่ค่อยได้ออกมาให้เราเปิดนะคือปี 2 ปีเนี่ยโอ้โหจะออกมาทีนึงเป็นตัวที่นานๆเลย ถ้าดูจากร่างเก่านี่คือดูกระจอกงอกง่อยเลยเพราะว่ามันนานมากนะที่ Bebeto ไม่ได้มาให้เราเปิดนะครับคราวนี้มาให้เราเปิดถึงแม้ไม่มี skill พิเศษ แต่ผมว่าค่าพลังระดับนี้อ่ะ play style Fox in the Box นะโอ้โหก็ถือว่ามันอัปเกรดขึ้นมาแบบเยอะมากๆนะใครเปิดได้ผมดีใจด้วยนะตัวนี้ดูแล้วโหดแล้วเรื่องเลย